สวัสดีค่ะ เชื่อว่าวันนี้ทุกคนนะคะ คงจะมีความสุขกับการทำงานเริ่มต้นด้วยนี่นะคะสองแสบนะคะ น้องสองกับนำโชคนะคะ วันนี้ก็มารอต้อนรับแต่เช้าเลยสำหรับวันนี้จะใช้โมก้าพอตในการชงกาแฟนะคะ ขั้นตอนขั้นตอนก็เหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ว่าวันนี้เราจะชงเสร็จแล้วก็เราก็จะใช้น้ำแข็งนะคะ เราก็จะใส่น้ำแข็งนะคะ เพราะว่าอากาศมันเริ่มเริ่มเริ่มต้นด้วยการใส่น้ำนะคะ แต่ว่าก็ดูนะคะ มันจะมีว่าอย่าใส่เกินวาล์วน้ำนะคะ ไม่งั้นน้ำมันจะทะลักนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่กาแฟนะคะ ซึ่งกาแฟนั้นเราก็สั่งมานะคะ ก็มาจากดอยเสด็จนะคะ เป็นกาแฟคั่วบดนะคะ ใน รสชาติแบบมีเดียมนะคะ ไม่ไม่ขมมากเกินไป แล้วก็ไม่ไม่เปรี้ยวมากนะคะ ก็ เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ก็พยายามอัดลงไปนะคะ ให้พอไม่แน่นมากนะคะ แล้วก็ไม่หลวมมากนะคะ ใส่ลงไปเนื่องจากว่านะคะ เราก็ต้องใช้ช้อนเกลี่ยนะคะ เพราะว่าเราก็อาจจะไม่มีอุปกรณ์มากมายนะคะ เพราะเราทำดื่มเองนะคะ เพราะฉะนั้นอันไหนที่เรามีความสุขยังไงก็ทำไปอย่างนั้นนะคะ นี่นะคะ ก็ใส่ลงไป เสร็จแล้วนะคะ ก็ ปิดนะคะโดยปิดแล้วก็ดูดูเกลียวกาให้ดีๆนะคะ ก็หมุนไปนะคะ ก็พยายามหมุนไปจะเห็นได้ว่าเราจะไม่มีหูจับกานะคะ เนื่องจากว่ามันชำรุดนะคะอ่านี่นะคะ ให้แน่นเลยนะคะ เดี๋ยวถ้ามันไม่แน่นอ่ะ มันก็จะทำให้น้ำมันทะลักออกมา แล้วก็ ตั้งบนเตานะคะ นี่น้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งก็ทำเองใช้นิดเดียวค่ะ ไม่เยอะ เพราะว่าน้ำเราเราไม่เยอะนะคะ อุปกรณ์วันนี้มีแค่นี้ นะคะ อ่า นี่ก็นะคะ ถึงเวลาแล้ว น้ำมันกาแฟ กาแฟมันจะค่อยๆดัน ค่อยๆไหลมานะคะ นี่นะคะ ก็จะส่งกลิ่นหอมนะคะ ก็หอมพอสมควรเลยแหละ นะ ก็ดีกว่าเราออกไปซื้อดื่มข้างนอกนะคะ ซึ่งช่วงนี้มัน เป็นช่วงที่ว่าเราต้องอยู่บ้านตัวเอง work from home นะคะ แล้วก็นี่นะคะ ก็จะมีน้ำอุ่นอยู่ในแก้วอยู่บ้าง ก็เทกาแฟลงไป นะคะ เนี่ย มันร้อนนิดนึงนะ อ่า นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็นำกาแฟไปใส่ในเหยือกที่มีน้ำแข็งอยู่แล้ว นะคะ เนี่ย ก็จะได้กาแฟที่สดชื่น ขอให้ทุกคนเซฟตัวเองนะคะ รักษาตัวเองให้ปลอดภัยในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ณ เวลานี้นะคะ ด้วยความหวังดีจากเรานะคะ ดื่มกาแฟกันค่ะ แล้วเริ่มวันใหม่ด้วยความสดใสค่ะ